มาที่อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ อันนี้กรณีของชายคนหนึ่งมีคลิปปรากฏอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ บอกว่าได้มีการฉลองวันฮารีรายอนะครับ ด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้า แล้วในคลิปเนี่ยทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่าชายคนนี้เป็นทหารนะยศสิบเอกเนี่ยอ้างว่าเป็นยศสิบเอก เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนครับ นี่ก็บอกว่าเป็นคลิปที่ว่ามีชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นทหารยศสิบเอกนะครับ ก็แต่งกายในชุดนี้นะฉลองวันฮารีรายอ ชายชาวมุสลิมนี่นะโดยมีการยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัด หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุดวันนี้เนี่ยทางรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพันเอกวัชรกรอ้นเงิน บอกนะครับบอกว่าทราบเรื่องนี้โดยทางแม่ทัพภาคที่ 4 พลโทพรศักดิ์ ภูลสวัสดิ์ก็ได้สั่งการให้หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยเร่งรัดตรวจสอบเรื่องนี้ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าชายคนดังกล่าวที่อ้างตัวเป็นสิบเอกนั้น จริงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ เป็นอดีตพลทหารสังกัดร152,003 ชื่อว่านายอิสมาแอร์เจซอ ปลดประจำการไปแล้วเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมามีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปพูดคุยกับนายอิสมาแอร์และครอบครัว และตรวจสอบพฤติกรรมที่ผ่านมานายอิสมาแอร์คนนี้เนี่ยเคยใช้รูปนะของครูฝึกทหารนะครับ ชื่อว่าสิบโทอิสมาแอร์ดามะสังกัดร152,003เนี่ยซึ่งเป็นครูฝึกเนี่ยมาแอบอ้างว่าเป็นตัวเอง เนื่องจากมีชื่อเหมือนกัน และคิดว่าถ้าตัวเองมียศทหารนำหน้าก็จะมีผู้หญิงเข้ามาพูดคุยด้วย เพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจ ซึ่งจากการกระทำในครั้งนี้เนี่ยนายอิสมาแอร์ตัวจริงเนี่ยนะฮะก็คือคนที่อยู่ซ้ายมือที่ใส่เสื้อกล้ามเนี่ยบอกว่ารู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก็ขอโทษนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่กำลังพลของค่ายสิรินธรตามที่เคยกล่าวอ้าง ปืนที่ใช้ยิงวันเกิดเหตุก็ไม่ใช่ปืนจริง แต่เป็นปืนแบงก์กันที่มีแต่เสียงไม่มีการขับเคลื่อนกระสุนออกมาจากลำกล้อง เหมือนกับปืนที่ใช้ในการแสดงหนังแบบนี้นะ คือมันส่งแต่เสียง ส่วนภาพของครูฝึกที่มาใช้สร้างโปรไฟล์ใน Facebook หลอกลวงคนอื่นนั้น ครูฝึกคนนั้นเนี่ยก็ชื่อเดียวกับตัวเองก็คืออิสมาแอร์ มียศสิบโทจริง แต่ว่าเวลาเขาไปแอบอ้างเนี่ยเขาจะมักแอบอ้างกับคนอื่นว่าตัวเองนั้นยศสิบเอกนะครับ เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ เรื่องนี้กับทางรองโฆษกกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าครับ
นายอิสมาแอร์ได้ใช้รูปถ่ายของสิบโท อิสมาแอร์ดามะ ซึ่งเป็นกำลังพลใน10สังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่152ซึ่งเป็นครูฝึกของตน มาแอบอ้างว่าเป็นตนเอง นะครับเนื่องจากมีชื่อที่คล้ายกัน นะครับและเข้าใจว่าถ้าตนเอง มียศเป็นทหารจะได้รับความสนใจจากเพศตรงข้าม และเป็นการเรียกร้องความสนใจเจ้าตัว รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพร้อมทั้ง ได้ กล่าวขอโทษผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับพร้อมทั้งได้ยืนยันว่า ตนเอง ไม่ใช่กำลังพล ของค่ายสิรินธรตามที่แอบอ้างแต่อย่างใด พร้อมทั้งปืนที่ ใช้ยิงในวันเกิดเหตุนะครับก็ไม่ใช่ปืนจริงแต่เป็นปืนแบงก์กันสำหรับปืนแบงก์กันเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายปืนจริง นะครับจะมีแต่เสียงแต่ไม่มีการเคลื่อนที่ของกระสุนออกจากลำกล้อง
นี่นะครับก็แอบอ้างเพื่อนะฮะทำให้เวลาไปจีบสาวนี่มียศนำหน้านี่มันดูเท่ แล้วก็ยังมีการมายิงปืนขึ้นฟ้าโชว์แหมเท่จังเลยสุดท้ายนี่ออกมาแสดงความเสียใจทีหลังนะครับ เรื่องนี้ล่าสุดเนี่ยทางพันโทจตุพลศรีเกตผบ.พันร152 1002ก็ได้พาสิบโทอิสมาแอร์ดามะ ซึ่งสังกัดอยู่ร152 1003ที่เป็นครูฝึกนะฮะ ที่เป็นเจ้าของภาพตัวจริงเนี่ยนะครับ ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรเมืองยะลานะครับ เพื่อให้เอาผิดนายอิสมาแอร์เจซอที่มีการเอารูปของเขาเนี่ยไปแอบอ้างใน Facebook นี่นะฮะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป